สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาส่งผลไม้ให้กับใบเฟิร์นนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ แม่ปริมแม่โป้ยแล้วก็แม่หญิงแล้วก็พี่นุ่นนะครับ ผมที่อุดหนุนผลไม้ให้กับใบเฟิร์นนะครับ ผม อันนี้ก็จะให้ใบเฟิร์นทานผลไม้นะครับ รอบดึกนะครับผม ก็ขออนุญาตเทเลยนะครับ นี่ก่อนนะครับผม นี่นะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ให้กับใบเฟิร์นนะครับ ผม อันนี้ใบเฟิร์นก็ได้ทานแล้วนะครับ ผม ขอบพระคุณคุณแม่ปิมแม่โป้ยแล้วก็แม่หญิงแล้วก็พี่นุ่นอีกครั้งนะครับ ผม ก็ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ ตามกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะครับ อันนี้ก็ให้ใบเฟิร์นได้ทานไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มาส่งอาหารรอบดึกนะครับ ก็เลยมา ถ่ายคลิปช้าไปหน่อยนะครับมืดๆเลย ครับก็สำหรับไลน์นี้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะครับผมพ่อควานก็จะขอลงไลน์นะครับ ลงคลิปไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ